ว้าว วันนี้มีผักสวยๆมาอวดเพื่อนๆกันด้วยนะคะ อันนี้คือผักหลังห้องนะคะ ที่ปลูกที่ระเบียงหลังห้องของเรานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ดูน่าทานไหมล่ะคะ ค่ะเพื่อนๆ เราใกล้จะได้เก็บผลผลิตกันแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บสลัดคอสก่อนนะคะ เพราะว่าสลัดคอสเนี่ยน่าจะโตเต็มที่แล้ว แล้วก็ผักกาดหอมนะคะ ส่วนบริเวณนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นต้นโหระพานะคะ โหระพานี้ที่ได้จาก เมล็ดของของต้นนี้นะคะ ที่แก่เต็มที่แล้วมีดอกมีเมล็ดนะคะ ก็ใช้ในการหว่านนะคะ ตอนนี้ก็กำลังมีต้นกล้าขึ้นนะคะ แต่จะมีอีกต้นหนึ่งนะ ที่คิดว่าเราคงไม่น่าสามารถที่จะปลูกได้ที่หลังห้องนะคะ ก็คือ ต้นมะละกอนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อนำไปปลูกได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีพื้นที่นะคะ ยังคิดไม่ออกเลยค่ะ ว่าจะปลูกต้นมะละกอที่หลังห้องยังไงมะเขือเทศเราก็กำลังออกลูกนะคะ นี่กำลังโตเลยนะคะ อ่า แล้วก็เริ่มทยอยออกกัน มีหลายลูกแล้วนะคะ มะเขือเทศเดี๋ยวเราจะแอบส่อง อ่า เมล็ดพันธุ์ที่เราเพาะไว้เมื่อสองวันที่แล้วนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด นี่ เห็นไหมคะเพื่อนๆพอผ่านไปประมาณอ่าสองวันนะคะ ต้นกล้าก็เริ่มงอกขึ้นมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวประมาณอีกสักสองสามวันนะคะเราก็สามารถที่จะ ขยายต้นกล้าเนี้ยลงไป แยกปลูก ในขวดน้ำเรา เดี๋ยวเราต้องปิดฝาให้มิดนะคะก็คือให้ห่างจากแสงนะคะพออีกสองสามวันแล้วก็ค่อยให้รับแสงนะคะ โอเค ค่ะเดี๋ยวขอตัวเก็บผักสลัดก่อนนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ยังคิดไม่ออกค่ะว่าจะเก็บไป อ่า กินกับเมนูอะไรแต่ก็คิดว่า น่าจะทำยำวุ้นเส้นแล้วก็ใช้ผักสลัดนี้เป็น กับแกล้ม อ่า